Dragon has been defeated.
中継白帝拳。
An ally has been defeated. Bloodbath! Your tower has been destroyed. Dominating!
K は
An ally has been defeated. Legendary! An ally has been defeated.
中継白帝拳。
You have defeated an enemy!
โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับเข้าสู่ช่อง CJ Channel นะผมก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวสกินนะครับผมคุจิกิเบียคุยะหรือว่าเซนมงซากุระจะเป็นสกินของมูลาดนะครับผมนะมาครับ ก็คือมาเล่นมูลาดนั่นแหละนะครับผมนะ ผมจะบอกว่าสกินเนี่ยนะครับผมทำคลิปสุ่มอยู่นะครับผมนะเพื่อนๆก็สามารถไปติดตามได้นะครับผมว่าผมโดนไปกี่คูปองนะครับ
情けなどかける必要はない。
จริงๆก็ เล่นมูลาดบ่อยแล้วนะครับผมแต่ว่า ผมรู้สึกว่าผมเอาไปเล่นใน rank อ่ะแล้วมันเล่นยากมากทุกคนอันนี้ผมต้องกดธรรมดาเพื่อมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมนะประมาณนี้
なるほど。
เพราะว่าใน rank อ่ะเหมือนเขาแบนก็จริงนะครับผมแต่พอไปเล่นจริงๆแล้วมันเล่นยากมากนะ มันค่อนข้างจะไม่มีประโยชน์เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า คนไหนที่เล่นมูลาดเป็นผมก็ต้องขอประทานโทษด้วยผมสำหรับ ความคิดหรือว่าความรู้สึกของผมผมเล่นไม่ได้นะครับก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับเมนมูลาดนะ
おごりは勝利の足元を突き崩す。
ขอโทษจริงนะครับ ก็นะครับผมก็มูลาดก็เป็นฮีโร่ประเภท Assassin Fighter นะครับผมนะ Assassin Fighter เล่นกับจังหวะนะครับผมประมาณนี้นะครับผมตัวมันจะเล่นกับ skill ค่อนข้างจะเป็นหลักนะครับผมนะ มาพูดถึง skill ของมูลาดกันหน่อยดีกว่านะครับผม skill ที่1นะผมจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับผมนะสามารถพุ่งได้2ทีนะครับผมกดครั้งสุดท้ายนะครับผมจะกลับมาที่เงาเหมือนเดิมนะครับผมนะเวลาพุ่งไปจะทิ้งเงาไว้นะเนี่ยแบบนี้นะครับผม นะถ้าเรากดอีกรอบนึงก็จะกลับเงานะครับ ประมาณนี้ ท่า2นะผมจะเป็นการลดเกราะนะครับผมนะท่า2นะครับ ถ้าเกิดว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับผมหรือ creep นะครับอยู่ขอบวงนะครับผม เขาจะโดนลดเกราะนะครับส่วน Ultimate Skill นะผมจะDimension Slash นะผมจะเป็นการฟันนะผม5จังหวะนะครับผมนะ แบบนี้นะ ชึบ โอเคฟัน
に見切ることなどできん。
โอเค โอเคตาย ได้พอดีเลยทุกคน
取るべき道は一つ。
นะ เงื่อนไขของ Ultimate Skill จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อเรามี stack ครบ4 stack นะครับผมเราถึงจะใช้ Dimension Slash ได้นะครับผมเนี่ยแบบนี้นะโอเค นะประมาณนี้ประมาณนี้ ก็นะครับตอนนี้มูลาดอ่ะมันปรับมานานแล้วนะครับผมนะ skill ที่1อ่ะถ้าพุ่ง2ทีก็จะคือจะได้2 stack นะครับผมนะแต่เมื่อก่อนนี้ต้องตีให้ครบ4เลยนะครับถึงจะได้ stack นะครับ stack หาได้จากไหนนะครับผม stack หาได้จาก creep นะครับผมแล้วก็ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ แล้วก็ trick การเล่นมูลาดนะครับผม skill ที่2นะผมสามารถ หลบ damage ได้นะครับผมสามารถหลบ damage ป้อมได้นะครับ โอเคนะประมาณนี้นะครับ
おごりだという。
เซนบงซากุระ ultimate skill โอเคนี่ประมาณนี้นะก็กลับเงาเนาะ ประมาณนี้นะครับผมมูหลาดก็จะเล่นแบบนี้แหละนะครับเล่นแบบนี้แหละแต่ถ้าเกมตามก็ตัวใครตัวมันนะครับผมนะสำหรับมูหลาดนะ บอกเลย เฮ้ยเหมือนเราจะเจอของดีว่ะนิดนึงเอ้ยรัดไม่ทัน เอายังไงล่ะนี่ไง เดี๋ยว mention slash ไปดิ นี่นะครับผมก็สำหรับ skin คุจิกิเบียคุยะนะครับผมก็เป็น skin มาจากอนิเมะเรื่องบลีชเทพมรณะนะครับผมนะ นักล่าอสูรใช่ปะถ้าจำไม่ผิดเอ้ยถ้าจำไม่ผิด นักล่ายมทูตนักล่าอสูรปะประมาณนั้นนะมั้งไอเดี๋ยวจะมาซ้ำกับไอ้นี่นักล่าอสูร เห็นดาบพิฆาตอสูรเนาะ นี่ นะครับผม คือถ้าเกิดตีธรรมดาของคุจิกินะครับผมนะ เขาจะตีแล้วเหมือนจะใช้แบบคาถาปะเขาเรียกคาถาว่าที่เป็นไฟฟ้าใช่ เฮ้ยไม่ถึงอ่ะทุกคน ส่วนท่าสองเนี่ยครับผมก็จะเป็นท่าบังไคนะครับผมนะเซนมงซากุระนะครับผม อันติเข้าไป นี่ยังไง มีคนตายบ้างแหละไฟนี้ มี stack รอละ พุ่งยังไง ยังไงนี่กับเงา โอ้เรื่องปะล่ะ นะเพื่อนเพื่อนจะใช้ท่ามุไซตอนเข้าไปก็ได้นะครับผมหรือจะเก็บท่ามุไซเอาไว้หลบ damage ป้อมก็ได้นะผมเวลากลับมาเงานะครับ แต่ว่าแล้วแต่จังหวะนะครับผมนะจังหวะแล้วแต่จังหวะนะครับ นะ ถ้าถามว่าเล่นป่ากับเล่น off อะไรดีกว่ากันนะครับผม ตอบไม่ได้ แต่ผมรู้สึกว่า เล่น off มันก็ดี แต่ว่ามัน damage มันมาช้าทุกคนมันมาช้ามากเลยอะนะมันไม่เหมือนตัวอื่นที่แบบไป gank แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บ damage แบบรุนแรงอะไรเงี้ย เลี้ยง stack ไว้ครับผมเลี้ยง stack ไว้ นี่ยังไงเฮ้ยไม่ตายว่ะ พุ่งเข้าไปพุ่งเข้าไปโอ้โหกลับมาก่อนแล้วกัน เพื่อนเขามาซ้อนเยอะแล้วนะ เฮ้ยตี creep หมดเลยอ่ะนี่ เราเลี้ยง stack ไว้อยู่ไงเราแบบ พยายามตี stack เผื่อไว้นะครับผมนะ สั่งนี่เฮ้ยอติกยังไม่มาเลยแม่งกูก็รีบนี่ยังไง เซนบงซากุระ นายอย่ามาติดห้าวกับเรานะ ไปผมเดี๋ยวขอฟาร์มแย่ง buff ฟ้าก่อน เกมกำลังนำนะครับผมเราต้องสร้างความได้เปรียบไปเรื่อยๆนะครับ นี่ นะ skin เนี้ยค่อนข้างจะผมว่ามันความคิดส่วนตัวผมว่ามันสวยนะ มันสวยนะครับแต่ว่า มันติดตรงมันไม่มีท่า warp อะเหมือนเขายังไม่ทำหรือเปล่า นะเขายังไม่ทำอะ เอามูหลาตี stack อะไรเยอะ ยังไง นี่โอ้โห ดักเงา บอกเลย เอาจังหวะนี้เหมือนเพื่อนเราจะโดนเอนโซ ยังไงเอนโซเอนโซยังไง เดมิสแลตเอ้ยไม่ตายว่ะนิดเดียวเองอ่ะทุกคนเสียดายมาก เฮ้ยเหมือนซาต้าเราจะโดนว่ะเส้นหยอกวะเนี่ยซีเนียลลงมาครับผมจังหวะนี้มุดตายเซโมซากุระ ulti ยังไงตายป่ะตายป่ะ เชี่ยมันตายยากตายเย็นอย่างวะ นี่กลับมาตี stack ที่เดิม แล้วก็เข้าไปแล้วก็ ulti นี่นะครับผม เวลามูลาดเกมนำมันก็จะประมาณนี้นะผมมันสามารถ poke stack ต่อเลือดของตรงข้ามได้นะผม ถ้าเริ่มเข้า late game แล้วนะครับผม carry กับ mage นะครับผมฝั่งตรงข้ามถ้าเกิดโดน Dimension Slash แล้วไม่โดนของ sup เป็นเกราะนะครับผมนะ เขาจะโดน damage แรงมาก แล้วเผลออาจจะเลือดอาจจะเหลืออยู่ประมาณ 20% ไม่ก็ 10% เลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเลวร้ายกว่านั้นก็ตายเลยนะครับผมนะโอเคประมาณนี้ แต่จริงๆท่าพุ่งของเขาอะที่พุ่งเข้าไปอะมันมี damage นะทุกคนนะมันจะทำให้ฮีโร่ของตรงข้ามติด stun ด้วยนะถ้าเกิดพุ่งโดนนะครับ แต่ว่าผมไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่ด้วยแหละอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยกล้าใช้ stack ไม่ค่อยกล้าเก็บ stack กับฮีโร่ของตรงข้ามนะผมเพราะว่ามันค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับผมมันเสี่ยงเฮ้ยเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนมุสตาย ยังไงเซนบงซากุระนี่ไง เอาดิ อย่างเอาเลยนะครับผมนะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีทำคลิปรีวิว skin ของอิจิโกะด้วยนะครับผมนะ อิจิโกะก็เพื่อนๆก็สามารถซื้อกันได้นะผมนะไม่ต้องสุ่มนะครับผมสำหรับอิจิโกะนะครับ ก็เป็น skin ที่ น่าสะสมไว้นะผม skin อนิเมะนะครับผมนะ มันรู้สึกว่ามันฟินเวลาเล่นๆนะครับผม skin อนิเมะชอบชอบนะ คือถูกใจมากนะผมสำหรับ skin อนิเมะนะครับ ไปเดี๋ยวเรา ไปช่วยเพื่อนกันต่อครับผม มาแล้วเพื่อน มาช่วยพวกนายแล้วปิดมูลาดเถอะ มันแหลมมาคนเดียวงี้วะ ในมูลาด นี่ปลายดาบสกุระไปดิแล้วก็กลับเงาแบบหล่อๆก็เท่ ตี stack ไป ตี2ทีแล้วก็พุ่ง2ทีครับผมไป โอ้โหไม่โดนเลยไปทำไมวะเนี่ย เอาซีเนียลวะเพื่ออะไรครับเนี่ยซีเนียล โอ้ยก็ดีเกินดอเรียจะมากันป้อมดอเรียจะมากันป้อมยังไง เอาว้าวเอาว้าวเอาว้าวลองดูได้นะลองดูได้นะดอเรีย บอกเลยว่าแรงครับบอกเลยว่าแรง นี่โดนแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยไปเอาดึงเพื่อนมาเอ้ยเรียบร้อย ดึงเพื่อนก็แย่แล้วดึงดอเรียมา พูดไปเรื่อยทุกคน ไปครับเคลียร์กลางครับผม นี่นะครับผมก็มูลาดก็จะเล่นประมาณนี้นะครับนะ เวลาเกมนำก็เราก็ตี stack จาก creep นะผม creep ป่านะผมตี2ทีแล้วก็พุ่งไป2ทีนะครับผมดูว่า creep lane ก็ได้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะเกมนำเราก็จะเข้าไปตอดเขานะ นี่โคตรเอาอะ เซนบงซากุระ มันมีท่าอะไรบ้างอะผมต้องไปศึกษาท่าของ บิคุยะหน่อยละ โอ้ยไม่ตายได้ไงวะ เฮ้ยมูหลาดมาไงวะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนวัยรุ่นวัยรุ่นยังไงยังไง เฮ้ยกูดูสวยแก๊กดูสวยจัดนี่ ได้ป่ะ เฮ้ย มันเหลือวะ ไม่ไง ไม่รอดยังไงล่ะ เราน่าจะเข้าไปตั้งแต่จังหวะแรกไม่น่าจะมาเดินเก็บสแต็กแถวนี้เลย
なるほど。
โอเค นี่ดีป้อมสดเอายังไงกับเงา กับเงามาแล้วไง ไอ้เหี้ยแม่งออกไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวไม่ออกโดนยีน่าเล่นมาแล้วเมื่อกี้ โอ้โหแล้วเพื่อนเราเข้าไปลึกจัด ตุยไปอีกหนึ่งตัวเฮ้ยใจเย็นๆนะเพื่อนนะ ให้ผมรีวิว skin แบบดีๆหน่อยนะ แล้วจะมี carry เรามาเล่นไม่ได้เลยวะเนี่ย carry เราไม่ค่อยได้เล่นนะโอ้ carry เรานะ ใช้คนนี้นานๆทีเล่นเกมกับเพื่อนนะ โอ้แก๊กดูสวยจัดมีใครอยู่กับแก๊กไหม
私にはまだやるべきことがあるのだ。
เพื่อนเนมบิน เฮ้ยสวย เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ ไปครับผมเกมนำเราก็ต้องฟาร์มไป
見切ることなどできぬ。なるほど。
ถ้ามีเสียงแทรกก็ขอประทานโทษด้วยนะครับผมนะ สวยฟาร์มไปฟาร์มไป ให้เกมนำแบบเกมนำเราต้องแบบ เป็นเหมือนพระเจ้าอ่ะ
残念だが。
นี่ฟาร์มไป
白帝拳。
อ๋อมีคนจะมาหลอยกลางอีกแล้วยีน่ายังไง ล้างแค้นหน่อยเปล่ายีน่า เฮ้ย
桜影吉。
โอ้ flicker เกิน ไม่น่ารอดหรอกมั้ง flicker ไปแล้ว เดี๋ยวเราตี stack จากเฮ้ยมูหลาดมาไงวะ เฮ้ยมูหลาดยังไงมูหลาด
刑に見切ることなどできぬ。
เฮ้ยยังไง ยังไงก่อน เฮ้ยเชี่ยกูพลาด เฮ้ยกลับเงามากะจะมาฆ่า
真の姿。
เชี่ยจูกันไปจูกันมาซะแล้วล่าสุด
刑とは格が違うの。
เอา buff ฟ้าตัด buff เลยงั้นน่ะ
挽回。
ตัด buff เลยงั้นน่ะ
千本桜影吉。
นี่อ่ะ นี่ตัดให้หมดผมเอาป่าผมเวทป่าเขาอย่างเดียวอ่ะจริงจัง เหมือนเพื่อนเราจะบวกหรือเปล่า เคลียร์คลิปอยู่นะเพื่อนนี่มึงเข้าสุดนะ ไปแล้ว1 EA
この私に膝をつかせることなど不可能だ。
มูหลาดตรงกลางว่ะเดี๋ยวไปตอดมูหลาดซะหน่อย
刑に見切ることなどできぬ。
นี่ครึ่งหลอดโอ้ยเกือบตายเหมือนกัน ไม่ใช่ครึ่งหลอดแล้วครับผม บอกเลยมันรุนแรงมาก ไอ้มูลาดเอ้ยสวย ดักหน้าดักหลังแบบนี้ เนี่ยสภาพผมไปเล่นแรงอะแบบนี้เลยเนี่ยเหมือนมูลาดเขาเลย จริงนะ
おごりは勝利の足元を
ถ้าผมเป็น carry นี่ผมไม่ค่อยกลัวมูลาดเลยนะ <laughs> พูดตรง
集計
ผมค่อนข้างจะแบบไคเขาแบบยับยับเลยอะจริง เวลาผมไปเล่นผมก็โดนแบบเดียวกันน่ะจริงนะ
なるほど。
ยังไงครับยีน่ารอล้วงอยู่นะครับผมยีน่าอยู่ขวา
残念だ。
เฮ้ยโอ้โหตายเลยว่ะ
格が違うのだ。
เอาแล้วเพื่อนเราจัดละ carry ตัวตึงเอาละ
刑に見切ることなどできぬ。
นี่โป๊กไปดิ เจอจังหวะเราโป๊กอย่างเดียวครับผม
残念だ。
โอ้โหตาย โคตรไว ยีน่าบอกกูแบกมึงจนหลังหักแล้วเพื่อน นี่ปลาย stack พอแค่ปลาย stack พอ
行くぞ。遅い。
เขาตี stack บ้างมูหลาเขาตีบ้าง สวย เนี่ยพอไม่มีคลิปตีมันก็จะแบบนี้นะไม่มีคลิปให้ stack ก็จะแบบนี้แหละ
情けなどかける集計
นี่
確定権。
ตีป้อมเลยตีป้อมเลยตีป้อมเลย สวย เอายังไงเอ้ยดูดูก็สวย เดมชั่นแรดโอ้ยน่าจะหันลงมาเฮ้ย ดีๆนะเพื่อนเดี๋ยวตุยนะถอยมาก่อนไหม ถอยมาก่อนไหม เอาฟ้าก่อน นี่เราก็กลับไปได้นี่เฮ้ยโอ้ตายอยู่ดีป่ะ ไอ้โดนขอบอีลินตาย ได้ป่ะเพื่อนได้ป่ะ เฮ้ยเพื่อนเหลือตัวเดียวไอ้สัตว์เอ้ยเกือบหล่อแล้ว มาตี stack แล้วก็กลับไปใด โคตรเท่ แต่ยังเท่ไม่พอ ยังเท่ไม่พอทุกคน เราจะจบง่ายไหมเนี่ยฮะ ออกอะไรดีทุกคน เขียวเนาะเขียวเดซไซส์กว่าเนาะ ให้แบบเลือดเหลือหน่อยนึงแล้วรอดอะไรเงี้ย เหมือนจังหวะตะเกีย โคตรสวยเลย เราเกิดแป๊บนึงครับทุกคน ไปดูกันต่อ
私にはまだやるべきことがあるのだ。
เราต้องปิดคลิปแบบสวยๆดิโหจะปิดคลิปแบบ แพ้ไม่ได้เอ้ยมูหลาดมาตัดฟ้าเรา
刑に見切ることなどできぬ。
ไอ้มูหลาด มาตัดฟ้าเราทำไม
様子見をしている
ยีน่ายีน่ายังไงยีน่านี่เป็นเพื่อนสแลดกับเงานี่ เดี๋ยวเขาแตกแป๊บไหนไปไหนแล้วยีน่าไปไหนละ
残念だが、Kに見切ることなどできぬ。
เช็คดิ ไปไหนแล้ววะ กลับไวจังวะ เอา dark ไหมเอา dark ไหมเพื่อนเอา dark เถอะ เนี่ย ผมว่าทุกคนควรจะเอา dark นะ มาตี dark ดีกว่าตี dark ดีกว่า จบไม่ได้ก็เอา dark เถอะ
集計
สวย
確定権。
ตีไปปล่อยให้คู่หูคู่แทงเขากด warp เล่นไป
K に見切ることなどできぬ。
ไอ้เหี้ยก็ตึง เรียบร้อยไปจบเรื่องนี้กันเถอะทุกคน
それ自体がすでにおごりだというの。
ซีเนียลออฟนะจริงๆเฮ้ยโรเดียววาร์ป
残念。K とは格が違うのだ。
โรเดียววาร์ปเฉย โรเดียววาร์ปเฉย นี่นี่
集計。
โอ้ยโคตรแรงโอ้โห พอมี buff ดาวโคตรแรงยังไงยีน่า กับเงา เพื่อนกูรออยู่เพื่อน นี่เข้าไปลงซ้ายก็ออก เข้าไปแบบเหมือนเก่งอ่ะเข้าไปแบบแฮกแล้วก็ออก
千本桜の
<laughs> เฮ้ยยีน่าจะตัดอีกแล้ววะ เป็นไรมากวะเนี่ยโดนใบตายวะเนี่ย โอ้ยแรงอยู่นะก็แรงอยู่นะ ก็แรงเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ยไม่ทันว่ะ จบปะเนี่ยจบได้ปะเนี่ย
この私に膝をつかせることなど、K に見切ることなどできぬ。
จบได้ปะเนี่ย เฮ้ยหลบว่ะ เฮ้ยเนี่ยวะมาช่วยเอาเรื่อง ยังไงดอเรีย
残念だが、
กับเงา
K とは格が違うのだ。
ตีหน่อยขอตีหน่อยเออ
集計
นี่ ตีป้อมกันเลยมาตีป้อมมามุดตายหลบทีนึง
確定権。挽回。
นี่ มุดตายหลบจังหวะป้อมด้วยเป็นไงทุกคน ยังเอาอ่ะ มุดทรายท่าเซนบงนะจริงๆ ทำไมท่าเซนบงต้องเป็นท่ามุดทรายด้วยวะ ชอบติดเรียกมุดทรายมากกว่าบังไข่เซนบงอีกจริงๆโอเคครับผมนะ สวยงาม 13.3 เต็ม MVP ด้วยโอ้โหคุจิกิเบียคุยะนะครับผมนะ
ソウルソサエティにあだなす者は切る。
โอ้ยแล้วก็สำหรับการรีวิวสกินคุจิกิเบียคุยะจากอนิเมะบลีชเทพมรณะก็ขอลาเพียงเท่านี้ผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับผม บายครับ